โอ้ย หอมน้ำจิ้ม ขออนุญาตเทเด้อครับผม โอ้ น้ำจิ้มจุกๆ เลย น้ำจิ้มหวานเนี่ย เนี่ย อันนี้หอมปลา จิ้มซีฟู้ดราดเลย จุกๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องนาวินทุกคนนะครับผม มื้อนี้นาวินเก็บบรรยากาศฝนตกตอนแลงๆ บรรยากาศมืดๆ ลมเย็นๆ นะครับ หอมขี้ดิน กลิ่นอายขี้ดินบ้านนาเฮานะครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮา บรรยากาศอยู่เทิงเถียงน้องนาวินเด้อครับผม ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น เสียงเขียด เสียงกบ เสียงเขียดตาแอฮ้องนะครับผม นำท่งไฮ่ท่งนาเฮา เสียงกบ เสียงแมงง่องแง่งฮ้องนะครับผม กะกับข้าวกับน้ำที่ผมเอามาฝากพี่ฝากน้องตอนแลงๆ นะครับผม กะเป็นปลาพี่น้องครับ นาวินได้ปลามาเด้อครับผม เป็นปลาเผาเกลือนะครับ เกลือ โอ้ย หอมๆ เลยพุ้นนะ เนื้อจุกๆ เลยครับ ปลาเผาเกลือ แล้วก็เขามีขนมจีนพร้อมพี่น้อง เนี่ย เป็นข้าวปุ้นนะครับ สีขาวเลย แล้วก็แกล้มผักหลายอย่างครับผม ผักสมุนไพรบ้านเฮาครับ หลายอย่างนะครับผม กะนี่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด เพิ่นให้หลายหลายครับ นาวินกัดเกลือ ตัวนี้นาวินซื้อมาเด้อครับผม โอ้ย หอมน้ำจิ้ม ขออนุญาตเทเด้อครับผม โอ้ น้ำจิ้มจุกๆ เลย ตัวนี้น้ำจิ้มหวาน มาพี่น้อง เฮาเอาถั่วออกกันเด้อ ถั่วเขาน่าสิใส่น้ำจิ้มหวานนะ เนี่ย เอาลงนี้เลย น้ำจิ้มหวานเนี่ย เนี่ย ตัวนี้หอมเจียว น่าจะหอมมากๆ เลยพี่น้อง มาชิมเบิ่งครับ รสชาติสิเป็นจั่งใด รสชาติดีเลย นี่ เฮาราดลงลุ่มเลย เนี่ย เนี่ยพี่น้อง อื้อหือ มาพี่น้องครับ ตอนเดิกๆ เด้อครับ เตรียมผักจุกๆเบิ่ง ใส่ข้าวปุ้นลงไปพี่น้อง โอ้ย ถั่ว โอ้ ผักตก ปลา จิ้มซีฟู้ดราดเลย จุกๆเลยพี่น้อง แซ่บปานแล่นลงท่งครับพี่น้อง แซ่บแซ่บนะครับผม ปลาเผา แปะจะ กระเทียมเจียว หนังมันก็แซ่บนะ เนี่ย นี่เนื้อปลาลง เนี่ย หวานๆจักหน่อย เติมหวานแล้วเติมจิ้มซีฟู้ด นั่นพี่น้องคำโตเลย มาอยู่กับพี่น้องตอนดึกๆครับผม เนื้อปลาช้ำๆเลย น้ำมันหวานนี่น่าจะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับพี่น้อง ผักจุกๆเลยครับ ระวังก้างเนี่ยครับผมพี่น้อง ก้างหลายหลาย หม่างออกเลย เนี่ย โอ้ เว้ย เนื้อขาวๆใสๆ ซดเข้าไปคำใหญ่ๆเลยครับ ป๊าดโธ่พี่น้อง เผ็ดกับพ่อเผ็ด กินสุ่มสามแน่เด้อครับผม จวดอยู่ผู้เดียวบ่ปากบ่เว้า เขาจะเอาใบหยังยัด โอ้ ใบโหระพาครับพี่น้อง เนี่ย หอมครับ แซ่บ ความรู้ใหม่ เฮ้ย ทางบ้านนาวินมีแต่ต้นผักชี รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดเท่านั้น ทางนี้เพิ่นเอาอันใบโหระพายัด โอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง แซ่บปานแล่นลงท่งนะครับผม กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็แซ่บ เมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่า แปะซาปลานิลนะครับผม กับแกล้มผักแบบจุกๆ นะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์น้องนาวินนำแหน่เด้อครับผม อยากให้นาวินเฮ็ดหยังกินหยังกะคอมเมนต์ไว้ให้น้องนาวินเด้อครับผม นาวินสิมากินแล้วก็สิมาเฮ็ดสู่ <coughs> พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม